มาค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราทำ part 1เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดไขมันปรับรูปหน้าไปนะคะคำถามยังไม่หมดเลยค่ะคราวที่แล้วหิวข้าวค่ะขอแวะไปกินข้าวก่อน <laughs> วันนี้มาตอบกันถามกันเพิ่มกันอีกเป็น part ที่2นะคะติดตามชมกันได้เลยค่ะ ทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บตัวไปแล้วหนึ่งที่ในการที่เราจะดูดไขมันออกมาแล้วเราจะยอมทิ้งไขมันอันล้ำค่าของเราเนี่ยโดยการที่จะฉีดแค่เฉพาะใต้ตากับบริเวณร่องแก้มเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายถูกไหมคะแล้วก็มีอีกหนึ่งข้อที่คนไข้อาจจะพลาดไปนะคะก็คือรูปหน้าของเราอะค่ะเวลาเรามองกระจกอะเราอาจจะมองเป็น2มิติก็คือมีแค่ด้านกว้างกับด้านยาวอย่างเดียวถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วอะมันเป็นเรื่องของ3มิติค่ะมันจะมี curve มีมุมมีแบบอะไรต่างๆที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองเห็นจากการที่เราส่องกระจกนั่นเองค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะฉีดไขมันปรับรูปหน้านะคะไหนๆก็เจ็บตัวแล้วอ่ะฉีดทั่วหน้าได้เลยค่ะหมอสามารถปรับได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะ area เล็กน้อยจะเติมนิดๆหน่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเกลี่ยเพื่อที่จะให้หน้าของเราเนี่ยดูเป๊ะครบทุกองศาได้นะคะ ดูดไขมันทิ้งแล้วก็เอามาเติมด้วยถูกไหมคะโดยปกติแล้วเนี่ยเทคนิคในการที่เราจะดูดทิ้งกับเทคนิคที่เราจะเอามาดูดเติมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะเนื่องจากว่าเวลาที่เราดูดเพื่อที่จะเอามาใช้งานเนี่ยเราจะต้องพยายามถนอมไอ้ไขมันของเราเอาไว้ไม่ให้มันตายไม่ให้มันได้รับความกระทบกระเทือนนะคะแต่ในกรณีที่เราจะดูดทิ้งนะคะในกรณีแบบนี้เราแทบไม่แคร์เขาเลยค่ะเราจะดูดแบบทำลายล้างไอ้เจ้าไขมันให้ได้มากที่สุดอันนั้นในเรื่องของการ take care ไขมันนะมันมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะถ้าถามว่าทำพร้อมกันได้ไหมโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเติมไขมันบนหน้าเราเนี่ยบอกเลยว่ารอบเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะคะดังนั้นถ้าเกิดคิดที่จะทำพร้อมกันเนี่ยอาจจะต้องเผื่อไขมันเอาไว้ในกรณีที่เราจะเติมรอบ2นะคะ โหบนร่างกายของเราเนี่ยนะคะสามารถฉีดไขมันได้เกือบทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงสะโพกหน้าอก หน้าของเรานะคะบางคนเอาไปฉีดที่ขาก็มีค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะบริเวณน้องสาวของเราเนี่ยก็สามารถฉีดได้ค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของความไม่กระชับมันดูคล้อยมันดูไม่อิ่มเหมือนเดิมแล้วเนี่ยสามารถฉีดได้ด้วยนะคะ แอดข้อนี้ไม่ได้เลยนะคะไม่แนะนำเลยค่ะเรามีไขมันของเราอยู่แล้วนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ไขมันของคนอื่นค่ะข้อดีของการที่เราใช้ไขมันของตัวเองนะคะ1เนี่ยได้ลดสัดส่วนส่วนเกินด้วยนะแหมจะให้คนอื่นได้ลดสัดส่วนหรอถูกไหมคะแค่ลำพังของเราเองจะย้ายมาให้มันติดเนี่ยมันก็ยากแล้วนะคะจะไปเอาของคนอื่นที่มันไม่สามารถแมทกันได้อะค่ะมันจะเอามาใส่เนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหาใหญ่โตได้นะคะดังนั้นแล้วไม่สามารถใช้ไขมันของคนอื่นได้ค่ะ PRP มันเป็นเลือดของเราเองค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากคำย่อของคำว่า platelet rich plasma ก็คือน้ำเลือดที่มีเกล็ดเลือดเข้มข้นอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งเกล็ดเลือดเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการที่จะกระตุ้นแล้วก็ให้อาหารในส่วนของไขมันของเรานะคะ อารมณ์เหมือนกับเวลาที่เราย้ายภูมิลำเนาอะค่ะ มันก็จะมีความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้ในส่วนของตัว PRP เข้าไปเนี่ย เขาก็จะฟิตปึงปังทำให้ไขมันเนี่ยมีคุณภาพดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทำให้ไขมันติดดีขึ้นค่ะ เวลาที่เราจะทำในส่วนของตัว PRP นะคะ ก็แค่เจาะเลือดของเราออกมาค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นแยกโดยวิธีเฉพาะนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เกล็ดเลือดที่มีคุณภาพดี แล้วก็ได้น้ำเลือดมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการผสมกับไขมันที่เราจะเอามาฉีดค่ะ ถ้าเกิดว่าไขมันมันติดแล้วก็คือติดเลยค่ะ เทคนิคในการฉีดส่วนพวกนี้ก็จะมีผลในเรื่องของการติดของไขมันส่วนหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของเทคนิคในการฉีดไขมัน ซึ่งมันจะแตกต่างกันไปในแต่ละที่นะคะ บางทีเขาก็ปั่นแยกบ้าง บางทีเขาก็ไม่ปั่นแยกบ้าง บางทีเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรเสริมเข้าไปให้บ้าง บางทีเขาก็ฉีดน้อยบ้าง ถัดมาก็คือการดูแลตัวเองของคนไข้หลังทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองดี ไม่ไปนวด ไม่ไปกด ไม่ไปประคบ ไม่ไปทำอะไรที่มันเป็นอันตรายกับไขมันที่เราฉีดไป กินอาหารที่ดี กินอาหารที่ครบ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ตัวเซลล์มันสามารถฟื้นฟูได้ดี มันก็เกาะติดแล้วก็ดี ดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไขมันเนี่ยมันติดดีแล้วนะคะ บางทีถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวเราเพิ่มมากขึ้น <laughs> มันมีโอกาสที่จะฟูขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะคะ เวลาใครก็ตามที่อยากจะฉีดไขมันหน้านะคะ ต้องเตรียมตัว เตรียมไขมันให้หมอดีๆ ถัดมาหลังทำก็ต้องดูแลตัวเองดีๆค่ะ แล้วไขมันจะติดอยู่กับเราไปตลอดจ้า โอ้โห อันนี้คำถามมาจากไหนเนี่ย ใจร้ายจังเลย ไม่อยากจะนั่งไล่เหตุการณ์ให้ฟังเลยนะคะ ว่าเวลาที่เราฉีดไขมันเนี่ย เบื้องต้นมีเวลาให้หมอกี่วันคะอ่ะ มาค่ะ เราแบบย่อก็ได้ เวลาที่เราจะฉีดไขมันทั่วหน้านะคะ มันต้องมาเรื่องของการประเมินกันก่อนเลยค่ะ ว่าไอ้ไขมันบนหน้าของเราเนี่ย ตำแหน่งไหนที่มันขาดหายไปบ้างนะคะ มันก็ไล่ไปตั้งแต่หน้าผาก ขมับ ใต้ตา บางทีเนี่ยเลยจากขมับมาตรงช่วงโหนกแก้มบางคนก็ไขมันหายนะคะ ลงมาแก้มตอบนะคะ ลงมาร่องแก้ม ลงมาใต้ตา ลงมาคาง ลงมากรอบหน้าโหเป็นไงคะ แค่ไล่ตำแหน่งแอเรียที่เราจะฉีดไขมันกันเนี่ย ก็พูดง่ายๆเลยว่าทั่วหน้าคือทั่วหน้าจริงๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราฉีดกันนะคะ ไขมันที่หมอฉีดให้เนี่ยโหหลักไขมันเนี่ย เหยียบ100 ซีซีอยู่นะคะ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าวันไหนที่หมอมีเคสฉีดไขมันเรียกว่าไม่ต้องทำเคสอื่นกันเลยค่ะ เหนื่อยน่าดูเลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องดูดไขมันออกมา เอามาปั่น เอามาเตรียม แล้วก็เอามาแยกเพื่อที่จะมาฉีดกลับเข้าไปที่หน้าของคนไข้อีกทีนึงนะคะ ดังนั้นมันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดไขมันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดไขมัน ในแง่มุมอื่นๆ ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ หมอพร้อมตอบทุกคำถามเลยนะคะว่าใครสนใจอยากจะฉีดปรับรูปหน้านะคะ ก็สามารถทักเข้ามาเพื่อที่จะส่งรูปเข้ามาประเมินได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ